ซ้ายไอ้หน้ามา
<laughs> เข้ามาเลนเขา
หน้ามาไม่
<laughs> แล้วก็มองแค่เลนตัวเองค่ะอย่าไปจ้องใครเหมือนที่เราซ้อมมาเมื่อวาน เนี่ยค่ะมองไปบนสะพานตรงนู้นเลยแล้วก็พยายามต่อเนื่องให้ได้นะมือก็ต้องทำงานเท้าก็ต้องทำงานเพราะบางทีเราดูข้างหลังไม่มีใครมาแต่เราออกมาช้าๆปุ๊บอยู่ดีเข้ามาแล้วอย่างเงี้ยค่ะคราวนี้หน้าที่ของเรานะห้ามออกนอกเส้นซ้ายขวาของตัวเองนะคะอย่ามองพื้นเด็ดขาด แล้วก็มองไกลไปด้านบนเลยเนี่ยขับเลนขวาไปเรื่อยๆเพราะเดี๋ยวบนสะพานมันเหลือแค่เลนเดียว แล้วเราตกลงกันว่าถ้าเขาแซงนี่เราต้องยกคันเร่งให้เขาไหมคะเห็นเขามาแวบๆโอ้โห
เมื่อกี้ไม่ทันมอง
ห่างตาไม่ได้สนใจเขาเลยแล้วก็มองป้ายทะเบียนเขานะคะ
เล็งหน้าอย่างเดียวเลยเมื่อกี้
ขับรถเราให้ตรงกับเขาได้เลยนะคะแต่ห้ามแอบมองกระจกนะเดี๋ยวเวลาใครแซงมันก็จะเห็นด้วยหางตาว่าเขาผ่านๆมาอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยต้องขับตามเส้นที่เขาให้มาด้วยนะคะ นี่แหละแล้วก็มองตามแท็กซี่ไว้ถ้าอย่างเงี้ยค่ะใช้คันเร่งไปเรื่อยๆได้เลยเพราะว่ามันไม่ได้เป็นล็อกขั้นบันไดแล้วไม่ได้ชันมากแล้วเรามาด้วยความเร็วน้อยอยู่แล้วแล้วมองหาพี่แท็กซี่ไว้เลยค่ะ ดึงรถเราให้ตรงกับป้ายทะเบียนเขาไว้เสมอเพราะว่าเลนซ้ายเดี๋ยวเราเข้าไปขับไม่ได้เพราะเขาจอดกันเต็มเลย อย่างเงี้ยไม่ต้องเบรกค่ะเนี่ยแค่หย่อนคันเร่งเงี้ยถูกต้องเลยแล้วก็มองแท็กซี่คันข้างหน้าไว้ใครสวนเลนอย่าไปมองเขานะแล้วก็อย่าไปเกรงใจคันอื่นนะคะอยู่ในเลนตัวเองไว้แล้วก็อย่าไปมองเขาอย่างเงี้ยค่ะถ้ามองเขาเดี๋ยวเราจะหลบ เนี่ยแล้วก็ยกคันเร่งให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> นิดนึง มันยกอะไรเราไปเร่งใส่เขาอีก เขาก็ต้องรีบเข้ามากลัวไปชนฝั่งนู้น นักเรียนฉันเอามาหิตตั้งแต่เริ่มเลยทุกคน เดี๋ยวต้องดูคอมเมนต์ตอน
แซงหูจังเลย
โอ้ยเขาแซงไปเถอะ หรือใจเขาบีบแต่ไล่ เห็นไหมเราต้องตั้งข้อสังเกตให้แซงไปด้วยความเร็วเมื่อกี้แล้วเขาเบรกทำไมเห็นไหมมีน้องหมาตัดหน้าอย่างเงี้ยค่ะเห็นท้ายคันหน้าแดงเมื่อไหร่เราต้องยกคันเร่งเสมอนะคะเห็นใครแวบๆซ้ายขวาไกลๆไม่ต้องสนใจนะโฟกัสแค่เลนตัวเองก่อนอย่างเงี้ยค่ะนี่แหละเบาๆให้เขาผ่านไปเปิดตะกงตะกร้าเขากิ้งมาใส่เราจะได้ไม่ตกใจนะคะ แล้วก็ทำใจนะมีรถจอดทางซ้ายเยอะอยู่ดีเขาออกมาเราห้ามตกใจนะก็แค่ชะลอให้เขาไปนะคะ เราก็จะตรงไปเรื่อยๆเลยนี่แหละให้น้องๆขับมาให้แค่นี้ค่ะแล้วค่อยๆเริ่มขับ ต้องทำทุกวันมันถึงจะชินเหมือนเราทำงานใหม่ๆก็ยังเคอะเขินอยู่ไม่เข้าใจในตัวงานแต่ทำไปเรื่อยๆหลับตาทำยังได้เลย แล้วก็ห้ามมองเข้าไปในซอยนะอยู่ในเลนตัวเองได้เผื่อมอเตอร์ไซค์ก็จะแทรกซ้ายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมองถังแดงๆของรถกระบะคันนู้นไว้ นี่แหละรู้สึกว่าชิดทางไหนให้เรากลับได้เลยนะคะพวงมาลัยก็ค่อยๆใช้เหมือนที่ยกตัวอย่างเมื่อวานแหละใช้แรงเดี๋ยวมันจะเหวี่ยงเกินไปนะคะ แล้วก็ห้ามไปจ้องมองคนนะแล้วก็มองตรงๆไว้ค่ะเนี่ยแหละแล้วไปช้าๆอย่างเงี้ย
นะนั่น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 
คนกลับใจแล้ว อันนี้เราห้ามหลบค่ะมองตรงไว้ ถ้ารู้สึกว่าเขายังไม่หลบเข้าไปค่ะเราแตะเบรกเบาๆได้แต่ห้ามหลบไปหาคนนะไม่ใช่หลบวัตถุแล้วไปเจอชีวิตคนอย่างเงี้ยไม่ได้
ทั้งคนทั้งรถเลยเมื่อกี้
แล้วรถกลับข้างเห็นไหมเขาเริ่มเคลื่อนแล้ว แต่ถ้าล้อเขาไม่ล้ำไม่เป็นไรเห็นไหมมอเตอร์ไซค์กำลังออกมาก็ยกคันเร่งก่อนแล้วก็มองตรงของตัวเองค่ะอย่าไปมองมอเตอร์ไซค์แล้วขับตามเข้าไปอย่างนี้เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
มอไซค์
แล้วก็มองตรงเลยค่ะทิ้งมอเตอร์ไซค์ไปเลยเพราะเขาไม่เกี่ยวกับเราแล้ว ถ้ามองมอเตอร์ไซค์เราจะล้นขวาเยอะไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วมองไปบนสะพานตรงนู้นเลย เนี่ยเราต้องยกคันเร่งให้เขานะคะเวลาเขากลับมาจะได้ไม่เฉี่ยวหน้ากัน โอเค
เขาแซงผ่านไปแล้วเรา
ต้องยกเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
เผื่ออย่างเงี้ยเขาแซงมาปุ๊บเบรกเรากำลังเร่งสบายใจอย่างเงี้ย
ให้เขาเข้าเลนกลางแล้วเราก็
ใช่ค่ะ แล้วเราถึงจะเร่งตามเขาได้คราวนี้คนขับปิดประตูแล้วนะคะดังนั้นเราก็ต้องรอเขาก่อนเผื่อเขาจะเคลื่อนตัวออกไปเลย เนี่ยเชิงสะพานนี้ไม่ควรจอดนะไม่งั้นเราต้องแซงขึ้นไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราดูนะคะว่าเขาจะกลับรถหรือถอยหลังหรือเปล่าก็รอที่เบรกไว้เลยค่ะ แล้วขับไปใกล้ๆเขานิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ แต่อย่าล้ำขวาเยอะนะ
มันมีมาสวนมาด้วยมั้ย
อย่าไปมองรถสวนนะคะแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวาไว้ค่ะ แล้วดูกระจกขวาเราเบี่ยงออกไปได้ไหมมีใครแซงไหม
ไม่มี
เบี่ยงไปปุ๊บมองไกลๆเลยค่ะอย่ามองคันนี้ แล้วเร่งเบาๆโอเค แล้วอยู่ในล็อกในเลนตัวเองค่ะแล้วก็ใช้คันเร่งขึ้นไปน้อยๆแล้วปิดไฟเลี้ยวด้วยนะคะ อันนี้ใช้คันเร่งขึ้นไปได้เลยค่ะเพราะว่าเราไม่มีแรงขึ้นแล้วพอเราชะลอมาแล้วก็มองไกลไปบนท้องฟ้าที่ตรงกับล็อกเลนเราอะค่ะ แล้วยาวที่สุดที่เรามองเห็นนะ เอาเฉพาะล็อกตัวเองอะค่ะ มองไกลไปถึงสะพานนู้นเลยก็ได้นะคะ เนี่ยมันเห็นทางลงแล้วอย่างเงี้ยเราลองยกคันเร่งก่อน ว่าชะลอแค่นี้เราไหวไหม ถ้ารู้สึกว่ามันเร็วขึ้นเร็วขึ้นแตะเบรกนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่ามองพื้นนะมองไปข้างหน้า เนี่ยตรงนี้เห็นไหมมันเป็นล็อกขั้นบันไดก็แตะเบรกนิดนึงพอสี่ล้อถึงทางราบก็ปล่อยเบรก แล้วก็มองไกลนะคะตรงนี้มันได้ทักษะเรื่องเท้าดีมากถนนเส้นนี้ค่ะ เห็นไหมตรงพื้นเขาบอกลดความเร็วแต่เราไม่ต้องลดแล้วนะคะเพราะเราก็มาช้าๆอยู่แล้ว ไม่ยกให้เขาอีกเร่งให้เขาอีกแล้ว โอ้ยยกคันเร่งมันเป็นเกชุมชน พี่ไม่ได้ยกเมื่อกี้พี่กดแข่งกับเขา อันนั้นก็ตาเหลือกทางนู้นก็สวนเลนมา เราเป็นฆาตกรในคราบมือใหม่นะคะนักเรียน เขาขับตามเราดมตูดเขาก็เพลียจะแย่อยู่แล้วอย่าไปมองคันนี้นะคะมองตรงไว้ตราบใดที่กันชนหน้าเขายังไม่แตะเส้นขาวแต่ไม่ต้องเร่งหนีเขานะระวังตอนนี้เปิดรถคันสีแดงด้วยนะคะ แต่ถ้าเขาผ่านไปมองคันสีขาวไว้เลยค่ะตรงไหนไม่มั่นใจให้เราไปช้าๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะจะได้มีเวลาคิดมีเวลาเบี่ยงรถ แล้วมองคันสีขาวไกลๆนู่นไว้เพราะเขาขับอยู่ในเลนเดียวกับเรานะคะ เนี่ยแล้วก็เร่งเบาๆแล้วก็มองตรงๆไว้ค่ะ เนี่ยถ้าพี่ผ่านแบบนี้ได้ก็ถือว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่เรากะระยะได้ขนาดเนี้ย เนี่ยตอนลงก็ยกคันเร่งก่อนว่าเราไหวไหมถ้ามันยังวืดอยู่แตะเบรกครึ่งนึงแล้วค้างเท้าไว้ค่ะไม่ต้องกดจม
เออแซงบนสะพานเลยเว้ย
สองคันด้วยนะเว้ยไม่ใช่คันเดียว นี่แหละเห็นไหมเราชะลออย่างเงี้ยเขารีบเข้าอย่างเงี้ยมันห่างกันเราก็สบายใจ แล้วเขาก็ไม่โกรธเราด้วยบอกโอเคเธอเจียมตัวใช่ไหมฉันแซงเธอชะลอให้ ไม่ใช่แบบไปเร่งแข่งกับเขาก็จะเริ่มหมุนถ้าไม่มั่นใจผ่านไปไม่ได้แตะเบรกไว้นะคะจนกว่าทางนู้นจะสวนเลนหมดค่ะแตะเบรกรอนิ่งๆเลยค่ะ แล้วเปิดไฟเลี้ยวขวาไว้อย่าไปใกล้คันนี้เยอะนะ คราวนี้ปล่อยเบรกเลยค่ะเราจะไประหว่างคันนี้แล้วก็เร่งค่ะเติมคันเร่งเลยแล้วก็มองรถไฟกระพริบไว้ก่อนเติมคันเร่งนะอย่าเข้ามาซ้ายเยอะนะเดี๋ยวโดนเขา แล้วก็ปิดไฟเลี้ยวค่ะ
โอ้คันนู้นกลัวหลบใหญ่เลย
คราวนี้ระวังรถกับข้าวนี้ด้วยนะก่อนจะออกต้องมองกระจกขวาด้วยนะคะ ก็น่ากลัวอยู่แหละเป็นป้ายแดงขนาดนี้
เขากลัว เดี๋ยวนะเขากลัวแล้วเขาลงใหญ่เลย
เห็นไหมตรงนี้ดีกว่าถนนอื่นเยอะที่อื่นเขาไม่หลบนะคะเนี่ยรอให้มอเตอร์ไซค์คันนี้ผ่านไปก่อนก็ได้ค่ะก็เนี่ยเร่งเบาๆซื้อเวลา แล้วเราก็เปิดไฟเลี้ยวขวาอย่างเงี้ยค่ะพอเห็นท้ายมอเตอร์ไซค์ปุ๊บเบี่ยงแล้วเติมคันเร่งมองตามเขาเลยค่ะ เติมคันเร่งมองตามเขาไปด้วยนะพอเราใช้เลนคนอื่นต้องรีบไปค่ะ แล้วมองยาวๆไว้พอจะกลับมาซ้ายอย่าเพิ่งดึงพวงมาลัยนะพี่ต้องเช็คกระจกก่อนมีมอเตอร์ไซค์แทรกไหม
ไม่มี
แล้วก็เบี่ยงนะคะแล้วก็มองตามมอเตอร์ไซค์เลย เห็นไหมข้างหน้ามีรถจอดขวางเลนเราตรงตีนสะพานอีกแล้วนะคะ
โอ้ย
<laughs> แล้วอย่าขับเร็วนะไม่งั้นเดี๋ยวเหยียบน้ำเข้าบ้านเขาแต่ไม่ควรหลบน้ำนะคะมีชีวิตใครราบรื่นบ้างไหมคะ
เอ้ยอุปสรรคเยอะ
แล้วเปิดไฟเลี้ยวขวาไว้ค่ะเวลาจะไปใช้เลนอื่นบนสะพานต้องรีบขึ้นรีบใช้นะเผื่อเขาลงมาแล้วก็ไม่เห็นเรานะคะ ในกระจกมีใครมาไหม
ข้างหลังเอ้ยไม่มีมันจอดอยู่
เบี่ยงแล้วเติมคันเร่งเลยค่ะอย่ามองคันนี้นะมองช่องว่างไว้จะมีใครสวนกับเราไหมมองขึ้นไปด้านบนอย่างเงี้ยค่ะ พอจะกลับมาซ้ายอย่าเพิ่งดึงพวงมาลัยจนกว่าจะหันหน้าไปมองกระจกนะแล้วเปิดไฟเลี้ยวอย่างเงี้ยค่ะหน้ายังไม่มองเลยมือมาแล้ว <laughs> แล้วก็เติมคันเร่งนะคะมองไกลๆในล็อกเลนตัวเองค่ะอย่าไปมองคันนี้เด็ดขาดนะเราชิดทางไหนมากไปไหมคะ นี่แหละทำไมถึงยังไปคนเดียวไม่ได้ถ้ามีคนคอยเตือนเราว่าเฮ้ยพี่ชิดทางไหนมากไปไหมอะไรเงี้ยเราจะได้รู้ตัวว่าอ๋อมันชิดแต่ถ้าขับคนเดียวมันจะล่องลอยกว่าไม่มีใครคอยสะกิดอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยตรงเนี้ยมันชันมากเราลองถอนเท้าจากคันเร่งก่อนแล้วมองมอเตอร์ไซค์ไว้ถ้ามันยังลงปื๊ดอยู่แตะเบรกครึ่งนึงแล้วค้างเท้าไว้ไม่ต้องกดจมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมองไปที่สะพานนู้นที่เขากำลังก่อสร้างอย่างเงี้ยค่ะสี่ล้อถึงทางราบปล่อยเบรกทั้งหมด ถ้าต่อเนื่องไม่เยอะเร่งเบาๆเพื่อส่งความเร็วอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมแสดงว่าเราต้องรอคิวอยู่ แต่ตอนหลบไปหลบมานี้
อันนี้คือต้องไปรอคิวบนสะพานใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็รอต่อจากเขา
เอาละสิ บนสะพาน
แต่ไม่ใช่แบบฉันจะเอาตัวเกยขึ้นไปเดี๋ยวฉันไหลอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะอย่าไปดั้มท้ายเขานะ
ฉัน เออ ทำไงเนี่ย
ต่อให้เราจอดตีนสะพานเขาจะกวักขึ้นไปมาสิครับอย่างเงี้ย อันนี้ก็ขึ้นไปช้าๆนะคะค่อยๆขึ้นไปแล้วเดี๋ยวไปหยุดรอตรงที่เขานั่นแหละ
แล้ว
พอเราเห็นก้านปัดน้ำฝนเราเริ่มจะบังล้อหลังเขาให้เราหยุดรถได้เลยนะ ก็คือรถเราเนี่ยบังถนนหมดแล้วเราเตรียมหยุดได้เลยแล้วมองป้ายทะเบียนเขาว่าเราตรงกับเขาไหมค่ะ เราไม่ได้อยู่ตรงเนินเห็นไหมเดี๋ยวเราไปอยู่ตรงกลางนั้นพอดีแล้วก็มองป้ายทะเบียนเขาไว้ แล้วรอที่เบรกไว้เลยค่ะแล้วปล่อยเบรกขึ้นไปนิดๆพอมันบังถนนหมดนะคะให้เราหยุดรถนิ่งๆได้เลย แต่เบรกนะคะแต่เบรกได้แล้วค่ะ
แต่เบรกเบรกเบรก
อันนี้ใกล้เขามากเกินไปแล้วค่ะนักเรียน
เอาละ
ใช่ นี่พี่ยังเห็นพื้นถนนระหว่างรถเรา
นี่รถเหมือนรถไหลเลย
ไม่ไหล
นะ
เราเองอะ
เห็นพื้นไม่เห็นพื้นถนนเลยมันต้องเห็นพื้นถนนหน่อยหนึ่งใช่ไหม
ใช่ จริงๆอะพอเริ่มจะไม่เห็นพื้นถนนแล้วค่ะต้องหยุดนิ่งแล้ว แต่เนี่ยเมื่อกี้พื้นถนนก็ไม่เห็นแต่เรายังปล่อยเบรกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะอย่างนั้นอะเริ่มจี้เข้าไปหาเขาแล้ว
อ๋อ อ๋อนี่ชิดไปใช่ไหม
ใช่นี่ชิดไปไม่ต้องไปไหนคะ
ไม่ต้อง
ข้างหลังมีคนรอคิวแล้วไหม
<laughs> มี
แล้วจะถอยอีกคิดว่าอยู่คนเดียวในโลกใบนี้
ไม่พี่จะเอ็นเอ็นไง
ไม่ต้องเอ็นนะคะตอนนี้เดี๋ยวพอมาสลับเกียร์เขาบอกไปเลยครับไปเลยครับมัวแต่หาเกียร์ดีเบรกมือลงหรือยังอยู่พอรถใหญ่วิ่งก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
จอดบนสะพาน
แต่ของเราไม่ไหลนะช่วงนี้ค่ะเพราะเราไม่ได้เงินไม่ได้แบ่งแงนหน้าขึ้น แล้วก็ปล่อยเบรกขับตามเขาไปเลยค่ะ แล้วเติมคันเร่งไปเรื่อยๆค่ะ
อย่ารีบนะ
แล้วมองคันนู้นไว้นะคะเนี่ยดึงรถเราให้ตรงกับเขาไว้ค่ะมองป้ายทะเบียนเขาไว้
จ้ะจ้ะจ้ะ
บอกให้คาดเข็มขัดเลยละลุงคาดมาจากบ้านแล้วเนี่ยไม่คาดได้ไงมากับนักเรียนน่ากลัว เนี่ยค่ะถ้าไม่ไหวก็แตะเบรกเบาๆอะค่ะ
แคบแล้วค่ะแคบแล้วค่ะ
แล้วมองป้ายทะเบียนคันหน้าอย่างเดียวค่ะพี่มองตามป้ายทะเบียนคันหน้านะแล้วเราจะไปได้อย่ามองสิ่งอื่นนอกจากป้ายทะเบียนเขา ถ้ามองป้ายทะเบียนแล้วชิดทางไหนบ้างไปไหม
ชิดซ้ายละ
เราไปคิดถึงคนนะคะตอนนี้แล้วมองป้ายทะเบียนเขาไว้แล้วก็เติมคันเร่งไปเรื่อยๆค่ะ แล้วมองป้ายทะเบียนเขานะพี่ขับคล่อมเส้นได้เลยค่ะ นั่นแหละถ้ารู้สึกชิดทางไหนต้องปรับแล้วนะไม่มีใครสวนเลนกับเราแน่นอนค่ะไม่ต้องกลัว มองหาป้ายทะเบียนคันนู้นไว้แล้วดึงเราให้ตรงกับเขาไว้ค่ะ ถ้าทางเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างเงี้ยอย่ามองหลุมนะพี่มองไปไกลแล้วก็ยกคันเร่งไปค่ะให้รถมันไหลไปเองเลย แล้วมองป้ายทะเบียนเขาไว้ นะกั้นหายใจช่วยได้กั้นไว้ก่อนนะคะ แล้วมองป้ายทะเบียนเขาไว้นี่ยกคันเร่งนิดนึงเพราะมันเป็นหลุมแล้วถือพวงมาลัยดีๆนะอย่ามองตามหลุมนะคะไม่งั้นรถเซไปหา barrier เลย ตรงนี้เป็นทางราบและเราขับคล่อมหลุมก็เติมคันเร่งเรื่อยๆค่ะแล้วมองหาป้ายทะเบียนคันหน้าให้เจอ ยึดแค่ป้ายทะเบียนเขาเลยค่ะถ้าทางแคบๆอย่างนี้นะเราจะไปได้ถ้ารู้สึกตาเราไปมองสิ่งกีดขวางเมื่อไหร่ดึงสายตากลับไปหาคันนู้นเลยค่ะ นั่นแหละแล้วก็จ้องเขาไว้เลยค่ะ อย่ามองคนนะ เพราะเขายังไม่ล้ำมาที่เราอะค่ะ เนี่ยแล้วก็มองหากระบะคันนู้นให้เจอเลย มองแค่กระบะเลยค่ะเหมือนข้างๆไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวไปคิดถึงตูดเขาอีก <laughs> มองกระบะไว้นะคะมองหน้ารถคันนู้นไว้ค่ะเนี่ยคันนั้นที่จอดรอเราอยู่อะค่ะ นั่นแหละ
กดดันตอนเพื่อนจอดรออีก
นี่แหละไม่เป็นไรนะคะ ถ้ามอเตอร์ไซค์เราแตะเบรกชะลอเลยค่ะเพราะเขาใช้เลนข้างๆเราได้แตะเบรกชะลอไว้นะแล้วก็มองหน้ารถกระบะไว้ค่ะพอมอเตอร์ไซค์ผ่านไปแล้วผ่านไปช้าๆนะพื้นมันไม่เท่ากันตรงเนี้ยค่ะ แล้วพี่ก็มองเลนซ้ายของตัวเองค่ะบังคับรถไปทางซ้ายก่อนนิดเดียวพอค่ะแล้วเติมคันเร่งแล้วมองหาคันกระบะคันนู้นเหมือนเดิมค่ะดึงเราให้ตรงกับเขาไว้ แล้วขับของเราไปเรื่อยๆตรงนี้ต้องรีบเร่งไปก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวคันหลังเขาหมดช่วงที่รถรอคิวกันเขาจะได้แซงเราง่ายขึ้นเขาจะได้ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันแต่งรถมา80,000ฉันอยากจะพ่นควันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้เราก็ขับสบายๆของเราแล้วเพราะเขามีช่วงแซงได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยเก่งมาก
<laughs> นี่แหละมันจะเป็นอย่างนี้แหละเพราะทางมันไม่อำนวยต่อการขับอะค่ะ
แซงมาเหอะแซงมาเหอะ
เป็นไงแล้วได้แซงไปเถอะได้ยกคันเร่งให้เขาไหมคะเขากำลังตะบี้ตะบันแข่งกันอยู่
ไม่ได้ยกเลย
เนี่ยไหมคนไทยเขาจะเก็บกดอะแบบเฮ้ยอยากจะใช้คันเร่งว่าทำไมอย่างเงี้ย
พอหลุด
ก็เลยแบบเหมือนเราปล่อยม้าที่สนามนางเลิ้งไงคะกำลังอั้นอยู่ปุ๊บปล่อยไปปุ๊บเนี่ยก็